สวัสดีครับอันนี้ เม็ดนี้เป็นพลอยน้ำเงิน สวยนะครับ สีไม่มืดเข้าตัวเรือนก็สวย2 ปีนะครับ ไซส์3 กะรัตกว่า รูปร่างดีนะครับสนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรีครับ พลอยไพลินน้ำงาม พลอยน้ำเงินนะครับ ไซส์3 กะรัตตอนนี้ก็หายากครับสาย3 กะรัตนี้ก็สวยครับ ทำตัวเรือนจะขึ้นสวยนะครับ ถ้าเราล้อมเพชรทำด้วยตัวเรือน ทองคำขาวหรือว่าทองคำ แล้วก็ ล้อมเพชรก็สวยครับเม็ดนี้ทำขึ้นมาจะสวยมากสนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรีครับ